น้องๆทั้งสองคน
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
อ่าโอเคเป็นยังไงบ้างคะช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เรากลับถือว่าเป็นงานแรกๆเลยไหม
จริงๆก็เริ่มมีแบบทยอยทยอยเปิดกองอะไรมาครับ
ใช่ทยอยมาครับผม
ยังไงคะจากที่หยุดไปสักพักหนึ่งกับการมากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เคยชินครับ
อืม
รู้สึกไม่เคยชิน
รู้สึกว่าตื่นเต้นด้วยทุกครั้งที่แบบออกงานช่วงนี้ครับผม
ครับ
อืมแต่ละคนแน่นอนมีงานอะไรกันอยู่บ้างอ่ะอย่างน้องแปนกันก็ได้เนาะ
ของผมก็มีซีรีส์จากสูญถึงสิบครับผมที่ on air อยู่ตอนนี้ครับผมทุกวันจันทร์เวลาห้าทุ่ม
ของผมตอนนี้มีบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับ เป็นภาพยนตร์ก็น่าจะฉายวันที่ ยี่สิบ ครับ แล้วก็ตอนนี้เปิดอีกเรื่องอยู่ และอีกเรื่องนึงรอเปิดครับ
โอ้โหก็คือตอนนี้คิวงานก็เริ่มทยอยกลับมากันหมดแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
แน่นอนแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกนะสองคนนี้มีความซี้แค่ไหนเผากันนิดนึงได้ไหมจริงๆแล้วซี้จนติดเทรนด์ทวิตมีแฮชแท็กเป็นของตัวเองด้วย
โห
โอ้โห
คือเอาเป็นว่ารู้ไส้รู้พุง
รู้ ใช่ฮะ
ใช่ครับผม
รู้จักกันมานาน
รู้ความคิดรู้ทุกอย่างครับผมใช่ครับผม
ครับ ครับ
จริงๆแล้วความจริงเราคือมีเผากันบ่อยไหมหมายถึงว่าแบบ
เราไม่ค่อยไม่ค่อยเผาพี่
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเผาครับ
แต่เราก็จะขิงกันใช่ไหม
ขิงถ้าถ้าเรื่องบอลนะยอมไม่ได้ครับ
ใช่ ถ้าเรื่องบอลก็จะใช่ครับผม
อย่างอย่างแฟนแฟนชอบทีมไหนอะไรยังไง
อ๋อผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม
อ่าฮะ
ครับอ๋อผมลิเวอร์พูลครับพี่
เออ มีการเอาไม้เกี่ยว
โอ้โห เออ
ทำไมทำไม
ดูเสียงดูเสียง
อ่ะขิงกันหน่อย
ครับ
อ่ะ
ก็เพิ่งดูทูไอ้นะท
True Sport
ู ทูสปอร์ตครับไฮไลท์ไปก็ไปดูกันได้นะครับแมนยูลิเวอร์พูลฮะ
ยังไงแฟน
ไม่คือ
ที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ
ผมแค่รู้สึกว่า
ครับ
เขาเขาเพิ่งมาช่วงเนี้ยเขาก็เลยเขาก็พูดได้แต่ว่าของเรามันเน้นประวัติศาสตร์ไง
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีมมานานนะมาก่อนแมนยูอีกนะฮะ
อ่า
เออได้แชมป์ก็แบบอืม
ก็ ก็ตามนั้นครับก็ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าแฟนแมนยูหลายๆคนก็พูดอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราได้แค่ก้มหน้ารับสภาพ
ไป ครับ คือคือผมเห็นใจนะผมเห็นใจพวกคุณทุกคนเลยผมมาเข้าใจไงว่าสมัยก่อนผมก็เป็นแบบเนี้ยแล้วก็
เนี่ย คือคำว่าเห็นใจอ่ะเปลี่ยนเป็นคำด่ายังดียังยังโอเคสักกว่า
อืม ไม่ไม่พี่ อืมผมเห็นใจจริงๆแบบสมัยก่อนพวกคุณก็เป็นแบบนี้แหละเป็นเหมือนพวกผมนี่แหละอันเนี้ยก็เห็นใจจริงๆก็สู้ๆนะฮะสักวันก็คงจะดีอ่ะแต่ก็คงอีกสักพักใหญ่ๆอะครับนะ
เนี่ย การที่ให้ทีมที่ทีมที่เกลียดกันเนี่ย
ครับผม
มาบอกอย่างเงี้ย
อืม
มันเจ็บ
อืมเห็น
เจ็บกว่าโดนด่าอีก
เห็นใจไม่ได้ด่าเลยไม่ไม่รู้สึก
ถ้าสมมุติให้บัฟกันกับสำหรับทีมของเราเองเรามีแบบเขาเรียกนะความโดดเด่นอะอะอย่างฝั่งของทีมแบนก่อน
ครับ
ฝั่งผมแน่นอนครับผมถ้าตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสนามสวยหญ้าสวยครับผม
อ่า อ๋อ
แล้วก็รับรองว่าทีมเยือนทุกทีมที่มาเนี่ยสบายเล่นสบายครับผมเพราะว่าแผนการเล่นของโค้ชโซชาของเราเนี่ย
อ่า
ไม่มีครับผมเน้นศักยภาพของนักเตะเอาเป็นว่าครับผม
อืม
ก็คือคุณมาคุณเล่นง่ายๆเลยเจาะปีกหรือว่าเจาะเข้ากลางเพราะว่า
อืม
กองหลังเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาวิ่งชนกันเองบ้างอะไรบ้างก็สบายๆครับผมถือว่า
ครับผม ชิวๆฮะ
มาวอร์มเกมบุกครับผมอันนี้จุดเด่นของทีมผมตอนนี้ครับผม
ครับ
เพิร์ธบ้างเหรอทีมโดดเด่นของเรา
โอ้โหผมมีเจอร์เก้นคล็อปครับ
อ่าอ่า
สุดๆนะฮะไม่รู้จะพูดยังไงมีซาร่ามีมาเน่มีเฟอร์มิโน่ฮะ <laughs> ยิงอย่างเดียวครับ
อ่าแสดงว่าอย่างจริงๆแล้วจะมีโอกาสกลับมาฟาดแข่งกันอีกไหมคะสำหรับทีม ของเราทั้งสองคน
หมายถึงว่าถ้าไอ้นั่นนะฮะ
ใช่ถ้าแบบจะ
โอ้
ก็เดี๋ยวในพรีเมียร์มีอยู่แล้วอีกนัดหนึ่งเพราะ
แพ้อะไรเงี้ย
ครับ
ว่ามันจะ
เล่นแอนฟิลด์ฮะ
มีเล่นใช่ที่แอนฟิลด์ครับผมแล้วก็ ยู ซี แอล ถ้าทีมลิเวอร์พูลเข้ารอบนะครับผมเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันเพราะว่าแมนยูผมว่ายังไงก็เข้ารอบ
อืมรอดูฮะรอรอดูครับ
ใช่ครับผม
รอดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ก็ดูว่าใครจะเข้ารอบดีกว่าเอาง่ายๆครับผม
อ่า
จัดไปฮะ
<laughs> โอเค เฮ้ยขี่มาอ่ะอันนี้มาถามนิดนึงค่ะกับเทรนทวิตเนาะแฮชแท็กเรา
<laughs> ครับ
ครับ
อืม
เพิร์ธแปนแปนเพิร์ธอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะกับความรู้สึกตรงนี้สำหรับคู่ซีเนาะส่วนมากก็จะเจอที่เป็นคู่จิ้นมากกว่า
อือฮึ
อืม
จริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับเนอะ
ใช่ครับผม
ครับที่รักและเอ็นดูพวกเราครับ
เอาจริงแฟนคลับผมกับแฟนคลับเพิร์ธก็เหมือนครอบครัวเดียวกันด้วยซ้ำไป
บ้านบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็แบบเขาก็มีความสนิทสนมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเหมือนกับเราพอสมควรครับผมก็รู้สึกว่าก็
<laughs> ครับพี่ อือฮึ
happy นะที่เขาเห็นเอ็นดูหรือว่าเชียร์ความสัมพันธ์ของเราสองคนที่แบบ
อ่าใช่ครับ
ไปไหนไปลุยไหนลุยอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เป็น feel หวานแหววเลยแหละใช่ครับผมใช่เป็นพี่น้องจริงๆเลย
เออแบบไม่ได้จิ้นอะไรแต่เป็นแบบพี่น้องอะไรครับ
เรามีการ support กันยังไงบ้างคะหมายถึงคอยให้คำแนะนำอะไรกันบ้างอย่างอย่างแปนแนะนำอะไรเพิร์ธหรือเพิร์ธคอย
โอ้
support อะไรแปน
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ให้กำลังใจกันเนาะนอกจากแบบ
แต่แต่จริงๆอะผมเรียนรู้อะไรจากพี่แปนเยอะฮะได้
งานสำคัญจริง
อ่า
ได้มาเยอะเหมือนเวลา
อ่า
แบบไปไปนอนต่างประเทศสมัยก่อนนะ
เป็นไง
ๆอืม
แบบเวลาเราคุยอะไรเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆบางที
ค่ะ
ใช่ส
ที่ผมยังเด็กอะแล้วผมยังไม่มีประสบการณ์ด้านนั้นอะเนี่ยก็จะได้จากพี่แปนมาครับ
ส่วนใหญ่จะคุยกันแค่คุยกันแค่ตอนเวลาที่จะนอนเราก็เลยไม่ได้นอนสักทีเพราะคุยกันยาว
อืม ครับสาระนิดเดียว
ใช่ที่เหลือน้ำหมดเลย
<laughs> นอกนั้น <laughs> ครับ
เออ
ใช่ครับผม
อย่างเมื่อคืนก็มีไลฟ์กันใช่ไหม
เอ่อใช่ครับ
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงคะเป็นการไลฟ์พูดคุยอะไรกันยังไงบ้างเอ่ย
ก็ความจริงมันคือการที่หนึ่งคืออยากโปรโมทซีรีส์ด้วยแล้วก็สองคือเราสามคนไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานก็เลยแบบอยากให้แฟนคลับแบบเห็นหน้าเห็นตาบ้างเพราะว่าหนึ่งเลยคือเวลาผมไลฟ์คนเดียวผมไม่รู้จะพูดอะไรผมเป็น
อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ
อ่า
คน ไลฟ์ไม่เก่งเพิร์ธก็เช่น
อ่ะ
เหมือนกันครับ
กัน แล้วพอมีกันภัทรมา
โอ้โห
คอยเป็นคนชวนคุยมันก็เลยแบบ
ครับ flow
ใช่ครับผม
ดู
แต่ส่วนมากเราคุยเรื่องอะไรกันอ่ะก็เรื่องฟุตบอลไหมหรือว่าไม่ไม่เรื่องฟุตบอลไม่ต้องไปคุย
เออส่วนใหญ่เวลาเจอกันก็จะคุยกันเรื่องงานเนาะ
มีเรื่องงานเรื่องชีวิตอะไรนะครับ
เรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องการแสดงเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับผม
ครับ
อยากเล่นเกมค่ะพี่แปนชวนเพิร์ดเล่นไหมคะอันนี้เขาก็สายแบบ
ไม่
ผมเล่นไม่เป็นพี่
ใช่ผมไม่ค่อย
ผมเล่นผมเล่นคอมไม่เป็น
นั้นถ้าถ้าชวนเล่นก็แบบเมื่อก่อนเลยตอนเล่นเพ
ใช่
เออเออ
ย์แต่พอหลังๆก็แบบไม่ชวนเพราะน้องไม่ค่อยเล่นเกมคอม
ครับ ผมเล่นไม่เป็นเลย
ใช่ครับ
ก็ทำแต่งานแหละเนาะ
ครับ
ใช
เอออื่มอ่ะเพิร์ธบ้างค่ะสำหรับภาพยนตร์เนาะยังไม่เข้าโรงแต่กระแสก็ดีเกินคาดเหมือนกันเป็นไงคะกับตรงนี้
ครับ อ่า จริงๆก็เกินคาดครับต้องขอบคุณทุกคนที่แบบดู teaser ดู เอ็ม วี กันไปครับก็เข้าโรงยี่สิบ มกรานี้แหละครับถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ
มีนอยไหมคะจริงๆมันถ่ายเสร็จมาสักพั แล้วเนาะ
จริงๆจริงๆไม่ได้หน่อยครับก็เหมือนกับเราเหมือนกับผลัดออกมาเรื่อยๆเลยเนี่ยครับแต่เป็นเก็บไว้เป็นสต็อกเราไว้แบบนี้ครับ
เป็นไงคะยากไหมคะกับการร่วมงานกับ
พี่พศนะฮะกับก็จริงๆเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยครับการเล่นอะไรมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับเหมือนกับวิธีการเล่นมันก็จะเปลี่ยนไปจากที่เราเคยเล่นซีรีส์หรือละครมาครับ
เริ่มติดใจหรือยังคะสำหรับงานภาพยนตร์
จริงๆชอบนะฮะจริงๆมันแบบคิวคิวมันอาจจะไม่ได้เยอะมากอันนี้ฮะแล้วก็ถ่ายมันค่อนข้างจะเรียว
อืม อืม
ก็เลยแบบจะเล่นครับ
ใช่ว่าการทำงานกับพี่พศค่อนข้างจะเรียวใช่ไหมบทบาทก็จะไม่มีการตรงการเตรียมกันก่อนเลย
ใช่ครับ คือจะมีแบบเหมือนกับเป็นพล็อตโครงเรื่องมาก่อนนะฮะอยู่ในหัวเนี่ยครับ
อืมอืม
ใช่
แต่ก็ชอบอะไรนี่แหละ
โอ้ชอบครับมันครับ <laughs> ครับ
ถ้ามีโอกาสเนาะจะทำอีกอันนี้มาแปลนบ้างค่ะกับซีรีส์เอาซีรีส์แอบรักเพื่อนก่อน
อืม
ครับ
เป็นยังไงคะ
อ๋อ Seven Project
อ่า
ก็เป็นซีรีส์ชายหญิงเรื่องแรกเหมือนกันครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ผลตอบรับดีแล้วก็แฟนคลับรู้สึก happy ครับผมได้เห็นเราในหลายๆบทบาทครับผมใช่ครับก็ต้องขอบคุณทางวาบิซาบิด้วยที่ให้เกียรติเราไปเล่นครับผม
อ่า ครับ
ก็มีร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ประกอบก็เป็นเพลงเลิกเก่งครับ
ยากไหมคะกับการร้องเพลงสำหรับสองคนเลยเพราะแต่ละคนก็มีเพลงของตัวเองด้วยอ่ะมีเพลงอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับ
โอ้ยของเพิร์ธจะเยอะเลยเป็นอัลบั้มได้แล้วมั้งตอนนี้
เอ่อ ไม่ขนาดนั้นพี่
เออ
ของผมมีอยากใกล้เกินครับที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ไปครับแล้วก็กำลังจะมีออกของ Love Love Is ครับเป็น
อ่า
เป็นโปรเจกต์ชวนน้องมาร้องเพลงครับ
ไงคะชอบหรือยังสำหรับสองคนชอบงานร้องเพลงด้วยไหม
คลายเครียดดีนะ
อืมผมสำหรับผมผมว่าผมทำเอามันไง
อืม อืม
รู้สึกว่าเวลาเวลาเราทำอะไรแล้วเรามันเราสนุกกับมันนะแล้วเรามีความสุข
ครับ เออ
อย่างเพิร์ธมีเพลงอะไรเอ้ยอย่างแปนมีเพลงอะไรบ้างคะ
ก็มีเลิกเก่งครับผมเจ้าความรัก
อืม
แล้วก็อะไรอะเลิกเก่งเจ้าความรักแล้วก็ยามองแล้วก็ของ
ยามองเออเออ
เจ เอส อาร์
เออเออโอ้ย
อันนี้ยากก็ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้นครับ
แต่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะแน่นอนกับซีรีส์ล่าสุดเล่นกับพี่เต๋าด้วยเป็นยังไง
ผม ใช่
อ่า
คะเออ
ครับ ก็สนุกครับผมแล้วก็รู้สึกว่าท้าทายแล้วเราก็ลองไปสุดกับมันดูครับผมเพื่อที่จะได้ประสบการณ์อะไรมากมาย
อือฮึ
มาครับผมพอเราได้มาปุ๊บเราก็เนี่ยก็มาคุยกันเพิร์ธไปทำอะไรมาเพิร์ธก็มาคุยผมไปทำอะไรมาแล้วก็มาแชร์แชร์กันครับ
ดราม่าหนักด้วย
โอ้
ใช่ครับ
ไงคะยากไหมคะสำหรับบทนี้จริงๆแล้วลุคของเราไม่น่าจะมีการดราม่าเลยเนาะ
สุดๆนะฮะ
แต่ผมรู้สึกว่าพอได้เล่นดราม่ามันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับผมรู้สึกว่ามันมันดีแล้วยิ่งถ้าเราอินกับมันไปเรื่อยๆ
อืม
มันมันท้าทายเราอะครับผมพอมันท้าทายมันก็สนุกครับ
คุณพ่อเต๋าค่ะสอนอะไรเราบ้างบอกทริคอะไรเราบ้างเอ่ย
ก็สอนหลายอย่างครับผมสอนทั้งเรื่องการเล่น beat ในการเล่นหรือว่าการเชียร์บอลแบบมีความสุขเพราะว่าพี่เต๋าเขาก็เชียร์แมนยูเหมือนกัน
เออ
อุ้ยในกองแมนยูเยอะพี่บอลก็แมนย
อืมู
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับผม
เอาเราพี่
พี่โย่งก็แมนยูแมนยูเยอะ
พี่ลิฟอะพี่ลิฟอะลิฟลิฟ
จำไม่ได้
ไม่ได้เหรอโอ้
อืม
ลิเวอร์พูลครับ
อย่างพี่เต๋าก็มีให้ของ ขวัญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ให้สตั๊ดมาครับผมเพราะเขารู้ว่าเราก็เตะบอลครับ
อืมอ่ะคราวนี้มาที่เพิร์ธค่ะเห็นว่าตอนนี้กำลังจะมีซีรีส์กับพี่วาวา
อ๋อครับ
เป็นยังเป็นซีรีส์อะไรยังไงพอจะบอกได้หรือยังเอ่ย
จริงๆเอ่อเป็นซีรีส์ยังไม่ชัวร์ที่ว่าจะบอกได้หรือเปล่าครับแต่ช่วงนี้กำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายอยู่ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
ใบใบให้ก็คือมีซ้อมบอลใช่ไหมที่ใบไป
มีมีซ้อมบอลครับใช่ตอนนี้
โอ้โห
มีซ้อมบอล
ไม่เยอะมากอ่ะแน่นอนอ่ะแฟนคลับฝากถามมาค่ะสำหรับวันเกิดของทั้งสองคนในปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะจะมีแฟนมีตอีกไหมคะ
โหต้องดูสถานการณ์ด้วยครับเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าตอนนี้มันก็มีสถานการณ์โควิดเนาะทำให้
นะครับ อาใช่ครับ
การรวมตัวกับคนมากๆเนี่ยมันก็ยังทำเกิดขึ้นไม่ได้ใช่ครับผมก็รอสถานการณ์มันดีกว่านี้ก่อนเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนมารวมกันแล้วต้องมาเสี่ยงหรือว่าแบบต้องมาระแวงต้องมากลัวอะไรพวกนี้ครับผมมันก็อันตรายต่อสุขภาพของคนที่มาด้วย
อืม อา อือฮึ อันนี้อยู่ที่อนาคตเลยอืม
ใช่ครับผม
แต่ถ้ามีโอกาสก็รอดูกันเนาะจากสถานการณ์ไปอ่ะยอดฟอร์ค่ะเป็นไงคะสำหรับสองคนเห็นว่าก็พุ่งหนักเหมือนกันเนาะหลักสองล้าน
ครับ ใน
up เลย
อา
ครับ
เออ
ก็ต้องขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามเราที่มาดูชีวิตส่วนตัวของพวกเรา
ใช่ ใช่ครับผมน้อง
ครับ <chuckles> ฮะ
ไลฟ์สไตล์เออ
อ๋อไลฟ์สไตล์เออประมาณนั้น
แปลไทยไง
แปลไทย
อ่าอ่าอ่าไลฟ์สไตล์ของเรา
เออ
ใช่ครับผมก็ต้อง
ครับ
อืมอืม
ขอบคุณจริงๆที่แบบคอย support หรือว่าแบบมา follow แล้วมาให้กำลังใจ direct มาหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
อา ครับผม
อ่ะในฐานะที่ซี้กันมีเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมคะอันนี้เข้าโหมดแบบจริงจังแล้วนะโหมดแบบ
อา
มีอะไรเป็นห่วงบ้างอ่ะให้น้องพูดก่อนอ่ะเพิร์ธ
อืม
จริงๆก็เป็นห่วงทุกเรื่องเลยนะแบบเราสนิทกันจริงๆก็เอ่อเป็นห่วงขับรถอะไรแบบเนี้ยครับหรือว่าทำงานแบบบางทีก็ห่วงทุกเรื่องครับพี่
อืม
อืมอ่ะอย่างพี่แปนคะ
อือฮึ
ก็เหมือนคล้ายๆกันครับห่วงทุกเรื่องจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการขับรถอะไรพวกเนี้ยผมก็จะแบบโทรถามตลอดนะว่าแบบ
อา
มึงถึงบ้านยังเพราะว่าเขาขับรถน่ากลัวพอสมควร
ไม่ขนาดนั้นโอ้โฮไม่ขนาดนั้น
อย่าให้อยู่หลังพวงมาลัยเชียวนะ
โธ่
เออ
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่า <chuckles> อ๋อโอ
เพราะว่าก็ขับรถไง
เออ
เค
แต่ว่าเราก็ทำตามกฎจราจร
ครับ ใช่ครับ
รัดเข็มขัด safety ทุกอย่างอยู่แล้วครับผม
ครับ ประมาณนั้นครับ
โอเคก่อนที่เราจะเป็นคำถามน่ารักสีสันเนาะสุดท้ายค่ะฝากผลงานกันก่อนเลย
มีก่อนเลย
ครับผมก็มีซีรีส์จากสูญถึงสิบครับผมทุกวันจันทร์นะครับผมเวลาห้าทุ่มก็ติดตามกันได้ครับผมถ้าสมมติว่าใครนอนนอนไวไม่อยากนอนดึกก็ดูทาง เอ ไอ เอส Play ได้ครับผมเป็นโปรเจกต์จากทาง ที วี Thunder ครับ
อือฮึ
โอเคครับ
ครับผมตอนนี้ก็มีภาพยนตร์บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับจะเอ่อจะฉายวันที่ ยี่สิบ มกรานี้ครับแล้วก็มีโปรเจกต์เพลง Love Is ครับแล้วก็มีซีรีส์ออกมาแน่นอนปีหน้าครับ
ครับอ่ะ